พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นประเด็นสงสัยของประชาชนอยู่ในขณะนี้นั้นมีประเด็นที่ต้องสร้างความรับรู้ความเข้าใจใน 3 ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 ที่มาของการแก้ไขระเบียบกระทรวงมหาดไทย เกิดขึ้นจากคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีคำวินิจฉัยเรื่องการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีความซ้ำซ้อนกับสวัสดิการอื่นโดยระบุว่าระเบียบคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติและระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2552 ขัดกับพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พ.ศ. 2546 และไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกล่าวคือในอดีตผู้ที่ได้รับสวัสดิการภาครัฐเช่นบำเหน็จบำนาญจะไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแต่อาจจะเป็นผู้มีรายได้น้อยไม่เพียงพอกับการดำรงชีวิตดังนั้นกระทรวงมหาดไทยจึงจำเป็นต้องปรับแก้ระเบียบ ประเด็นที่ 2 ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่จะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ต้องมีคุณสมบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดว่าต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด โดยในขณะนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นฝ่ายเลขานุการยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ดังนั้นในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพก็ยังได้รับเหมือนเดิมทุกประการรวมถึงผู้มีสิทธิ์รายใหม่ด้วยดังนั้นไม่ต้องกังวล ประเด็นที่ 3 การกำหนดหลักเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพ ในส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะพิจารณาโดยอยู่บนหลักของความทั่วถึงและเป็นธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวด้วยว่าการปรับหลักเกณฑ์จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุใหม่จะต้องทั่วถึงและเป็นธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะต้องเป็นผู้กำหนดและส่วนตัวคิดว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มีอำนาจเพราะผูกพันกับนโยบายของรัฐบาลใหม่ใช้งบประมาณจำนวนมากพร้อมยืนยันได้ทำหนทางไว้แล้วให้ทั่วถึงและเป็นธรรมจะมากหรือน้อยไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลนี้ ทั้งนี้ที่มาของการแก้ไขเกณฑ์การจ่ายเงินเกิดจากปัญหาการเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากกระทรวงการคลังพบว่ามีผู้สูงอายุจำนวนมากรับบำนาญพิเศษซ้ำซ้อนกับการรับเบี้ยผู้สูงอายุเช่นทหารตำรวจซึ่งมีบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพและบำนาญพิเศษเหตุเสียชีวิตซึ่งทายาทเป็นผู้มีสิทธิ์รับบำนาญพิเศษเป็นรายเดือนกรณีบิดามารดามีสิทธิ์ได้รับตลอดชีวิตด้วย กระทั่งกรมบัญชีกลางมีหนังสือหารือไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าจะต้องเรียกเงินคืนหรือไม่คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาว่าไม่ต้องคืนเงินส่วนกรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรียกคืนมาแล้วให้คืนเงินจำนวนนั้นกลับไปให้ผู้สูงอายุและในย่อหน้าสุดท้ายของความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนอกเหนือจากประเด็นที่กรมบัญชีกลางสอบถามไปว่าให้หน่วยงานที่รับผิดชอบรีบแก้ไขระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ